หมอพรทิพย์ยิงคำถามใส่ตำรวจทำไมไม่ฟังกันบ้าง หลังตั้งธงแตงโมตกท้ายเรือ ลั่นจะใช้วิทยาศาสตร์เปิดปาก เกาะติดความคืบหน้าคดีแตงโมล่าสุด หมอพรทิพย์ได้เปิดใจถึงปมสงสัย ข้อพิรุธต่างๆ เรื่องจุดตกเรือ และปมบาดแผลของแตงโมโดนใบพัด ผ่านรายการถกไม่เถียงพร้อมแตงพงศกร โดยหมอพรทิพย์ได้ตั้งคำถามถึงตำรวจ ว่าทำไมไม่ยอมฟังกันบ้าง หมายความว่าเมื่อตำรวจได้ตั้งว่าจุดตกคือท้ายเรือ แล้วจะไม่ฟังคนอื่นเลยหรอ นี่คือตัวอย่าง แล้วจะไปว่าคุณหมอว่าเรื่องโดนใบพัดก็ไม่ผิด มันไปไม่สุดแสดงให้เห็นถึงจุดตกไหม การจะสรุปว่าเกิดอะไรขึ้น จำเป็นจะต้องมีการตรวจหลายอย่างยืนยัน และเกิดความน่าเชื่อถือ ซึ่งหมอพรทิพย์ก็ให้ความสำคัญกับจุดตก โดยไม่เชื่อคำให้การของคนบนเรือ แต่จะเอาอะไรมาง้างปากทั้งชีวิตไม่ชอบการซ้อมทรมาน ใช้วิทยาศาสตร์เปิดปากแล้วให้เกิดความจริงมันออกมา หมอใช้กว่าสิบปีแล้วที่ภาคใต้ บอกอะไรมาก็ช่างแต่ถ้าวิทยาศาสตร์บอกอีกแบบ ที่คุณบอกก็ผิดหมด เพราะวิทยาศาสตร์โกหกไม่ได้